เจริญพร ญาติโยมผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ความดันโรคเกาต์แล้วก็โรคมะเร็ง บ่ต้องตกใจว่า ที่หาวิธีการรักษาจังใดแล้วก็บ่ต้อง ตกใจเกินไปว่าเฮาสิบ่มีวิธีการรักษา แล้วก็บ่ต้องย้านว่า เฮาสิเป็นอันตรายหลายบ่ต่อไปหรือสิเป็นจังใด เฮามีวิธีป้องกันและปฏิบัติ หนึ่งเฮาก็ต้อง ไปตามนัดหมอที่เขานัด ทานยาไปก็ทานไปเรื่อยๆยาของโรงพยาบาล แต่ว่าวิธีหนึ่งเฮาที่ต้อง มีวิธีที่ป้องกันแล้วก็ที่แนะนำ ญาติโยมว่า อาตมานี่ เป็นโรคเบาหวานมาตั้งแต่พ.ศ. 2535 เป็นมาหลายปีแล้ว แล้วก็น้ำตาลขึ้นลงอยู่นี่ขึ้นนี่ก็700-800ก็เคยขึ้น แผลตายก็มี อาตมาก็ลงสุดๆขนาดต่ำ60ก็มี แต่ว่าเป็นอย่างอาตมาคืออยู่ได้มาถึงตอนนี้ แต่ก่อนนี่ก็บ่เสีย แต่ว่ามี ผู้ที่เลิศปัญญาได้บอก ยานี่ชนิดนี้ มันก็บ่เป็นสิ่งที่หายากจนเกินไป แล้วก็บ่เป็นสิ่งที่ว่า เฮาสิไป ซื้อหรือว่าเป็นราคาที่แพงจนเกินไป เฮาสิพอได้หาได้เลาะๆหาใกล้ๆเฮาได้ง่ายๆเช่น
เอ๊ะตั้งแต่ก่อนนี่หลวงพ่อเคยไปรักษาโรงพยาบาลหลายเที่ยวบ่ครับ
ไปประจำเดือนละ บางทีเขาให้ไปอาทิตย์ละเที่ย
แล้วก็การกินยาเนี่ยครับกินยาอิหยังมาแหน่ล่ะครับ
กินยาของหมอ แล้วก็ ประจำอยู่แล้วแล้วก็กินยาของ มาแต่นอก มาแต่ไหนต่างๆที่เขาโฆษณาขายหลาย ตั้งแต่ราคาพันขึ้น จนเป็นหมื่น 20,000 30,000ก็เคยกินมาแล้ว
คันคิดเฉลี่ยแล้ว จำนวนเงินที่หลวงพ่อรักษามานี่พอประมาณได้บ่ครับ
แต่ประมาณเงินซื้อพวกยารักษาเกี่ยวกับเบาหวานอย่างเดียวนี่ประมาณสัก แสนขึ้น อย่างต่ำแสนขึ้นอยู่หรอก
ในตอนที่เบาหวานมันขึ้นหลายๆนี่หลวงพ่อเคยจำได้บ่ครับว่ามันขึ้นขนาดใด
ประมาณสัก800จนพยาบาลบอกว่าหลวงพ่อคือว่าตายเบาหวานขึ้นถึง800 ก็เลยได้บอกพยาบาลอยู่ว่าว่าพยาบาลจะเว้าซีซัวปานนั้นเลย คนนี่มันบ่ถึงเขาตายมันบ่ตายดิก็จนได้บอกพยาบาลว่าจั่งซี้ พยาบาลก็เลยบ่ปากหยังทั้งสิ้น เพราะว่า ช่วงนั้นก็ได้ผ่านมาแล้วก็ พอมาเจอยาตัวนี้แหละเจอที่ เป็นโซดามากินลองเบิง ไหนๆมันก็บ่มีทาง
กินโซดาอย่างเดียวบ่ครับหรือจั่งใด
โซดากับบักนาวเอาใส่กัน ไหนๆมันบ่มีแนวสิเสียแล้วเฮาก็มันก็บ่ได้ราคาแพงจนเกินไปหาได้ตามท้องถิ่นเฮา หาได้ทุกน้ำตามร้านค้า เส้นโซดาจังซี่เฮาก็หาซื้อได้ง่ายๆโซดาดิโซดาก็แบบทั่วไปนี่แหละ เฮาเอายี่ห้อหยังก็ได้
เริ่ม เริ่มแรกมันผู้ใดเนาะครับมาบอกว่าโซดารักษาได้
คือสวัสดิ์ เลิศปัญญา สวัสดิ์เลิศปัญญา เพิ่นแนะนำว่าให้ลอง กินบักนาวกับโซดาลองเบิง พอมากินได้สัก บ่ถึง เพิ่นบอกให้กินประมาณสัก3 เดือนสิสังเกตได้ แต่ว่ากินไปกินมาบ่3 มื้อ 4 มื้อ แปลกๆในร่างกายหรือว่าในความรู้สึกของผู้เป็นโรคนี่แหละ มันก็รู้สึกว่าแปลกๆอยู่ แนวโน้มมันก็ไปทางที่ดีขึ้น ว่าง่ายๆว่ามันรู้สึกตัว ว่าน้ำตาลหรืออย่างเฮาสิควบคุมได้ ขนาดว่าไอศครีมหรือว่าอีหยังของหวานที่โยมย่านพวกที่เป็นเบาหวาน ที่ย่านมากที่สุดคือพวกมีน้ำตาลพวกอย่างนี้ที่ทานบ่ได้แต่ต้องผลไม้ พวกเงาะลำไยอิหยังก็ตามแต่ต้องบ่ได้ อาตมา มาทดสอบเบิ่งแล้ว หลังจากกินโซดากับบักนาวผ่านไปบ่ถึงอาทิตย์ 4-5 มื้อ รู้สึกว่ามันสิบ่มีปฏิกิริยาหยังกินพวกนั้นลงไปแล้วรู้สึกว่ามันสิ ประคับประคองตัวเองได้แล้ว หรือว่ามันสิยับยั้ง ต่อต้าน พวกเบาหวานบ่ให้ขึ้นบ่ให้ลงหรือควบคุมนี่แหละว่าง่ายๆควบคุมน้ำตาลเฮาได้ มันก็ เป็น ของดีต้องมาบอกพี่น้องว่ามันบ่แพง ว่าของส่วนนี้มันก็หาได้ง่าย บ่จำเป็นต้องไป มาทดสอบเบิ่งก็ได้คันบ่ได้ บ่เสียบ่หยังก็ได้มาลองเบิ่ง
ครับ
สักอาทิตย์2 อาทิตย์ซะ
ตอนที่คุณสวัสดิ์เลิศปัญญาบอกแรกๆนะครับหลวงพ่อเชื่อบ่ครับว่ามันจะหาย
บ่เสียเพราะว่ามันได้รักษามา ขั้นสูงแล้ว รักษามาถึงขั้น เป็น ต้องนอนโรงพยาบาล ตรวจน้ำตาลทุกชั่วโมงแล้ว มันบ่เสียว่ามันสิ ของเฮาอยู่ใกล้ๆตัวเฮานี่ มันสิซอยได้ถึงขนาดนี้ก็ บ่เสียปานใดตอน
ครับถึงมาถึงตอนนี้หลวงพ่อ ฉัน บักนาวกับโซดานี่มาโดนปานใดแล้วครับ
ประมาณสัก2 อาทิตย์ รู้สึกว่าสุดยอด
แล้วตอนนี้
มัน
ฉันมานานหรือยังครับ
ก็ ตั้งแต่เมื่อเริ่มกินมานี่ก็เป็น สิเป็น ยังว่าท่านได้ถึง3 เดือนที่กำหนดว่ามันสิควบคุมได้ มันก็แค่ว่าถึงเดือน
อาการเป็นไงครับช่วงนี้
อาการก็รู้สึกว่า มันปกติ คือที่ทานไอศกรีมได้ ทาน สันพวกที่ ทั่วคนทั่วไปว่าเป็นโรคเบาหวาน
ถ้า
กินได้สันได้
ปกติที่แต่ก่อนนี่ถ้าฉันไอศกรีมเข้าไปจะเป็นยังไงครับ
ปกตินี่ แม้แต่เอ็มร้อยหรือพวกน้ำเครื่องดื่มต่างๆที่มีน้ำตาล ดื่มเข้าไปแม้แต่ข้าวเหนียวนี่แหละ ว่าเป็นแต่อยู่แล้วอาการ รู้สึกว่าสิ มันเป็นปฏิกิริยาที่น้ำตาลคุมไม่ได้แล้ว แสบ